ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ ที่จะเตรียมคาดนา คาดนาวันนี้นะครับ ชวนฟ้าไม่ได้ใส่ฮ่องเต้นะครับ ประเด็นก็คือว่านาแปลงข้างล่างเนี่ยมันอันเล็กๆนะครับ อันเล็กๆ มันอาจจะเกะกะและเลี้ยวยาก แล้วก็สู้ใส่กระดานแล้วก็เจาะรูนะครับ ติดคาดนะครับ ก็จะสะดวกกว่านะครับ เครื่องของชวนฟ้านะครับ คูโบต้า 11 แรงครึ่ง ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ